สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด่น ใบแทรกนะคะใบแทรกสิบเซียนนะคะสิบเซียน ใบแทรกสิบเซียนนะคะ หรือ จะเรียกอีกมุมหนึ่งอย่างหนึ่ง อีกว่า สิบเซียนประชันนะคะสิบเซียนประชัน เป็นใบแทรกนะคะใบแทรก เลขเด่นใบแทรกสิบเซียนประชัน งวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นใบแทรกงวดนี้ แอดชอบตัวนี้นะคะนี่ เลขท้ายสองตัวเข้ามา ห้าแปดเนาะ เลขท้ายสองตัวเข้ามาห้าแปด เอาแต่ตัวเด่นมาพิจารณามาวิเคราะห์นะคะ เลขท้ายสองตัวเข้ามาห้าแปดเนาะ บน บนเข้ามาสี่กับเจ็ด เลขที่มาชนกันบนล่างก็คือเลขห้านะคะ เลขห้าเจ็ดนะคะ กับเลขแปดสี่ เลขห้าสี่กับแปดสี่นะคะ เลขที่เข้ามาชนกัน แต่ว่าแอดถ้าเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแอดชอบตัวนี้นะคะ แปดสอง ข้อมูล เลขสองตัว เด่นห้า แปด สี่ นะคะ ห้าแปดสี่ แล้วก็หนึ่ง ส่วนข้อมูลบนนะคะ ก็คือเลข เด่นสี่นะคะสี่ เจ็ดแปดแล้วก็หก เต็งสี่ รองเจ็ด หลักสี่ก็อยู่ข้างบนนะคะอันนี้หลักเจ็ดนะคะ เลขท้ายสองตัวหลักห้า อันนี้หลักแปด ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะ ท่านชอบหรือไม่ สิบเซียน สิบเซียนที่เป็นใบแทรกนะคะ อย่างน้อยมาหนึ่งตัวเลขห้าแปดนะคะ เลขห้า เลขห้าแปดนี่ค่ะ อย่างน้อยมาหนึ่งตัว เราจะเอาตัวไหนมาพิจารณา เอาเลขสี่ห้าดีไหม แอดคิดว่าฝันเป็นจริงงวดนี้เข้านะคะนี่เลขหน้าปกนี่ เด่นสี่ เหมือนกับสิบเซียนประชันเลย นะคะตัวนี้นะคะ เด่นสี่ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่ง ดูตรงนี้นะคะข้อมูลตรงนี้นะคะ นี่ นี้หน้าประชันกันนะคะ ระหว่างเลขบน กับล่างนะคะเด่นสี่ บนกับล่างเด่นสี่ มีสี่เจ็ดสี่หกสี่สองสี่เก้าสี่สี่ เก้าสี่เจ็ดเก้าสี่หก เก้าสี่สอง ส่วนล่างนั้นเด่นสี่ สี่ห้าสี่หนึ่งสี่สามสี่ศูนย์ สี่สอง ข้อมูลเลขท้ายสองตัวนะคะ เดี๋ยวแอดเอาให้ดูนะคะ ข้อมูลเลขท้ายสองตัวมาแปดกับสี่ ยังสวยมีแปดห้าแปดห้านี้จะเด่นมากกว่าเพื่อนเนาะแปดห้าแปดหนึ่งแปดสามแปดศูนย์ ถ้าเลขเบิ้ลก็ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ห้าห้าแปดแปด เลขงวดนี้ดูดูไม่ยากนะคะ เด่นสี่เด่นแปดเนาะ เด่นสี่เด่นแปดดูไม่ยากนะคะ มาดูอีกหน้าหนึ่งของสิบเซียนประชันนะคะ มาดูอีกหน้าหนึ่ง เด่นแปดเหมือนกันนะคะเด่นแปดค่ะ เดี๋ยวแอดเอาให้ดูนะคะ นี่ บนก็แปดล่างก็แปดแต่ว่าแอดก็ไประบายสีไว้ที่แปดสองนะคะ ถ้าแปดมานะคะ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกสิงหา สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวเจ็ดแปดสี่ เจ็ดเขาเอามาไว้ที่หลักร้อยนะคะ ดูดูหน้านี้ก่อนนะคะ เจ็ดแปดสอง เจ็ด แปดหก เจ็ดอยู่หลักร้อยนะคะแปด เจ็ดแปดห้า เลขห้ามีโอกาสเข้านะคะกับเลขแปด นี่จะเป็นแปดห้าเนาะ แต่ว่าแปด จะมาทั้งบนและล่างเนาะ นี่คือข้อมูลรางวัลที่หนึ่งอันนี้ข้อมูลเลขท้ายสองตัว สองตัวก็มาแปด นะคะ อันนี้ บนก็มาแปดล่างก็มาแปดหน้านี้ หน้านี้คงจะเด่นแปดโดยเฉพาะเลขเจ็ดแปดสี่เนาะ แต่ว่าล่างแอดคิดว่า แปดห้า อันนี้เป็นข้อมูลเลขล่างเนาะ นี่แปดห้ามาตัวแรกเลยจ้า หรือจะเป็นสี่แปดห้า แปดห้านะคะนี่เด่นมากที่สุดแต่ว่าเจ็ดเซียนอันนี้สิบเซียนนะคะเขาเด่นแปดกับสี่เนาะ เด่นแปดกับสี่แต่ว่าเจ็ดเซียนนั้น ก็เด่นสี่เช่นกันนะ นี่เด่นสี่กับห้า เจ็ดเซียน เด่นสี่กับห้า เรามาสรุปเลข ใบแทรกของ สิบ เซียนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาสรุปให้ชมนะคะ นี่ ขอคุยเรื่องหวยนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกสค หกเจ็ด เลขเด่นสามตัวก็คือแปดสี่หก แปดสี่เจ็ด สี่แปดสอง สี่แปดเก้า ส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเลขสี่หนึ่ง สี่แปด และก็ห้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ควรเอาไปพิจารณานะคะเลขท้ายนะคะนี่ แต่ว่าเอสชอบ ตัวนี้นะคะ ท่านจะชอบด้วยหรือไม่ เลขท้ายสองตัวเขาจะเด่น นี่ค่ะ ส่วนบนนั้นเขาเด่น สี่แปดนะคะ สรุปแล้วบนเด่น สี่แปดก็จะมาชนกันพอดีนะคะ บนสี่แปด ล่างสี่ห้านะคะนี่ หน้าสรุปนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้มาสรุป สำหรับเลขสิบเซียนนะคะ เลขใบแทรกสิบเซียน อันนี้มันจะมาต่างกันแอดก็เลยเอาเอาแค่ ถ้าจะสรุปนะคะ ถ้าจะสรุป นี่ค่ะ สอง เอาสองตัวนี้ไปเสี่ยงนะคะนี่ บนล่าง แล้วก็แถมด้วยสอง สองแปดแปดสองด้วยนะคะ มาดูใบแทรกของอย่างอื่นนะคะนี่ อันนี้ใบแทรกของรวยรวยนะคะ ใบแทรก ที่แถมมากับหนังสือหวยรวยรวย อันนี้เป็นใบแทรกของคำชะโนดนะคะ แต่ว่าแทรกมากับหนังสือหวยแปดศูนย์ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้ เลขใบแทรกสิบเซียนแอดก็ นำเสนอตรงนี้ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ